เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม เริ่มจะกล้าออกจากบ้านนะครับ อยู่ใหม่ๆย่าน ซ้ำเห็นอะไรไหม มาเป็นเด็กบ้านนอกแล้วบ้านนี้ ดีไหมดีไหม ปกติย่านครับบ่ค่อยกล้าออกจาก บ่ค่อยกล้าออกจากห้อง อ่ะ พอยังพอยัง เข้าบ้านได้ยัง ไปเข้าบ้านไป หกกิโลแล้วตอนนี้ครับ ไง ทางนี้ไม่ได้เปิดไปกลับไปเข้าทางโน้นไป ไป พอแล้วพอแล้วพอแล้ว สำรวจรอบบ้านเลยอะ สำรวจรอบบ้านเลยนะ รู้จักหญ้าอยู่บ่นั่นหญ้าหญ้า หญ้ากับดินรู้จักอยู่บ่ บ่เคยลงมาเหยียบดินครับผม เด็กกรุงเทพเด็กกรุงเทพ ไม่ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาอย่าไปเหยียบ พอแล้วไปกลับกลับ กลับได้แล้วปะ กระถางต้นไม้ เดี๋ยวเอาต้นไม้มาลงครับเรียงกระถางไว้ น่ะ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 แมลงเยอะเลยเห็นไหมนะไปไปไปพ่ออุ้มไป ไปพ่ออุ้มไปเร็ว